เรื่องน้ำท่วมเนี่ย เวลาอ่านข่าวหลายๆฉบับแล้วมันน่าตื่นเต้นตกใจดีครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะอย่างบางฉบับไทยรัฐเลยเนี่ยบอกว่า นายกเนี่ยแสดงความไม่พอใจในที่ประชุมกบอที่ผ่านมานะฮะกบอนี่ย่อมาจากคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยนะฮะ <laughs> ยุคนี้เป็นยุคของชื่อย่อจำผิดจำถูกแล้วครับคุณผู้ชมไม่รู้ แก๊งไหนเป็นแก๊งไหนนะฮะ นายกบอกว่ามีแต่รายงานภาพรวมทำไมไม่มีรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดภาคเหนือตอนบนและตอนล่างภาพที่สื่อนำออกมาเผยแพร่สถานการณ์หนักมากแล้วเหมือนจะท่วมทั้งประเทศแล้วทำไมยังไม่รายงานเรื่องนี้เลย <laughs> นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับคุณผู้ชมฮะ ภาพข่าวในหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่มี แต่ภาพข่าวในโทรทัศน์หรือในเว็บไซต์เนี่ยมีคือที่คุณอภิสิทธิ์ ไปเยี่ยมคนสุโขทัยฮะ และไปกับ ไปกันทั้งกลุ่มฮะไปก่อนนายกอะ ประเทศเราวันนี้ต้องยอมรับอย่างคืออะไรรู้ไหมเรายังไม่มีรองนายกรัฐมนตรีที่แบบ รวดเร็วกระฉับกระเฉงว่องไวอะเรามีรองนายกประกอบด้วยคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ฮะก่อนจะพูดก็เออเงี้ย แล้วเริ่มมีคุณเฉลิม ก็พูดเร็วไปแล้วก็ไม่ถนัดเรื่องน้ำคือพอสถานการณ์เงี้ยมันไม่จำเป็นต้องนายกไปไงแต่รองนายกมันต้อง take action ไงแล้ววันนี้มี คุณปลอดประสบ เริ่มมาขอโทษ ภาพมันเลยออกมาเป็นคุณอภิสิทธิ์ไปก่อน นะฮะไปปุ๊บปั๊บไปช่วยจากสุโขทัยลงมา อยุธยาอะไรเงี้ยเอออันนี้เป็นการบ้านของรัฐบาลเหมือนกันนะครับเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรดีนะอย่าไปคิดว่ามันเป็นการสร้างภาพเลยอะแต่ว่ามันเป็นการร่วมช่วยเหลือกัน จริงๆเนี่ยทีม วิเคราะห์การเมืองของ เนี่ยของไทยรัฐเนี่ยเขาก็ยังบอกเลย นะฮะว่า ไปกันได้เร็ว กว่าพรรคเพื่อไทย ในการตรวจน้ำของฝ่ายค้านนะครับ <coughs> ว่ากันไปนะฮะหรืออย่างของเดลีนิวนี่วันนี้ การเมืองเขาเรื่องอะไรนี่นี่นี่เหมือนกันนี่สุโขทัยจมบาดาลเอาอยู่ดูไม่จืด เราก็รายงานทุก ฝ่ายแล้วนะฮะไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังฝ่ายไหน ก็เป็นรูปนายกกับผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย ครับ <coughs> ก็ออกแนวๆที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี่แหละฮะนะฮะว่าฝ่ายค้านไปเร็วกว่า เขาบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ประสบภัยมืออาชีพแล้ว <laughs> คือชีวิตมีอีกอาชีพหนึ่งคือเป็นผู้ประสบภัย <laughs> เออเออก็เอาใจช่วยกันนะครับหลายจังหวัดนะฮะเท่าที่อ่านข่าวนะครับอยุธยาหกอำเภอ นะครับ ชัยนาทอ่างทอง นะฮะโอ้โหเยอะเลยอ่ะ ที่น่าสนใจอันหนึ่งนะครับเช่นรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยโอดครวญว่าลุ่มน้ำยมไม่มีเขื่อนกั้น นะครับคือตอนแรกเขาจะสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นกันจำได้ไหมฮะเสร็จแล้วก็มาถึงเขื่อนแม่ยมบนยมล่างก็ยังไม่ได้สร้างเลย จนบัดนี้รัฐบาลบริหารมาแล้วหนึ่งปีก็ยังไม่ตัดสินใจเรื่องนี้ครับ งบประมาณนี้ก็อยู่ในกรอบเงินกู้ สามจุดห้า แสนล้านนะก็ยังไม่ทำนะ เออบางอย่างมันก็ต้อง ต้องยอมเขาเรียกอะไรดีนะ ยอมเสีย เพื่อเลือกครับเพราะถ้าเกิดกักอย่างนี้นะบางอย่างมันก็กักไม่ได้ครับพอมันกักไม่ได้แล้วเป็นไงมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับน้ำมันก็ท่วมไงฮะ เพราะบางทีนักอนุรักษ์เขาก็ต้องอยากอนุรักษ์ใช่ไหมแต่ถ้าน้ำมันท่วมมาแล้วที่ดูดิสุโขทัยต้องท่วมกันกี่รอบอ่ะ นะครับ อ่ะก่อนเราจะคุยกันนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวประเด็นจะมาประเด็นอยู่บนจอนะฮะวันนี้เราคุยกันเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมวิกฤต หนักหลายจังหวัดคุณผู้ชมกังวลหรือไม่กังวลฮะ และสองข่าวโจรใต้ถึงจุดเบื่อพร้อมร่วมมือรัฐยุติรุนแรงคิดว่าข่าวนี้จริงหรือไม่ครับเออ แล้วเราสมควรเจรจาหรือไม่ฮะศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้านะครับมีสองเรื่องอยากคุยเรื่องอื่นก็ได้ฮะคุณผู้ชมครับก่อนจะคุยกันต้องแจ้งรายชื่อผู้โชคดีได้รับของที่ระลึกประจำสัปดาห์หนึ่งท่านนะฮะ คุณสมบัติขอนแก่นนะครับรับไปบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพัน บาท คุณสมบัติก็ ติดต่อกับคุณแอนนะครับหรือส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งชื่อที่อยู่เข้าไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า สี่ หนึ่ง ภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับส่วนสัปดาห์นี้หนึ่งท่านที่โทรมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะฮะรับไปบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับแล้วเอาไปซื้อขนมให้คุณยายกิน <laughs> เอาไม่ใช่คุณยายอันนี้วัยรุ่นฮะ <laughs> ได้มีตังค์แล้วช่วยพาวัยรุ่นออกเดทด้วยฮะวัยรุ่นสองท่านนี้นะฮะ แขวนป้ายครับวัยโจโนเซ็ก <laughs> ผมชอบมากๆเลยเวลาคิดเครียดนะฮะเปิดคอมพิวเตอร์ตัวเองจะมีภาพนู้นภาพนี้แล้วนั่งดูภาพนี้ก็เอออยากให้คนแก่ในประเทศของเราอารมณ์ดีอย่างนี้ทุกคนนะฮะ แต่คนแต่ก็มีคนแก่เขาบอกว่าคุณจิมมี่คนแก่มันมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะเดี๋ยวมันเจ็บตรงนู้นเดี๋ยวมันปวดตรงนี้ เดี๋ยวมันระทมตรงนั้นเดี๋ยวมันทรมานตรงโน่นนะฮะก็เข้าใจอะครับแต่ถ้าจิตใจเราสู้จิตใจเราแข็งแรงใช่ไหมฮะแก่แค่ไหนก็ยังมีไฟอยู่ครับเนี่ย <laughs> นะครับ อ่ะ ประเด็นอยู่บนจอนะครับคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้นิดนึงของข่าวสดน่าสนใจฮะ จิ้งจกสีแดงตั้งท้องชาวบ้านแห่ขอโชคลาภตีเด็ดตีเลขเด็ด จิ้งจกสีแดงครับแม่นะ เฮ้อจิ้งจกอะไรสีแดงสดทั้งตัวฮะชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นครับ จิ้งจกบอกว่ามาแล้วมาอยู่ได้สองวันไม่ใช่จิ้งจกบอกเจ้าของบ้านบอก แล้วก็แปลกนะเข้าไปจับจิ้งจกก็ไม่วิ่งหนีเหมือนจิ้งจกตัวอื่นนะฮะแล้วทำท่ายักคอทักทายด้วยครับ เดี๋ยว คุณผู้ชมอ่านดูข่าวผมแล้วดูช่องอื่นนะเดี๋ยวช่องอื่นเขาไปถ่ายครับ ช่องเราไม่ไปถ่ายครับช่องเราแฮปข่าวหนังสือพิมพ์เอาทักทาย คนดูด้วยฮะทักทายเจ้าของบ้านนะเออ <laughs> และที่มันสงสัยคือหลายคนก็บอกว่าจิ้งจกมันจะเปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อมใช่ไหมครับแต่จิ้งจกตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อมนะฮะ จิ้งจกตัวนี้ไม่ได้ชื่อ ไม่ได้ชื่อ ลิลิตอะไรนะฮะ <laughs> จิ้งจกตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะฮะแต่ไม่น่าจะชื่อลิลิตอะไรสักอันหนึ่งนะฮะไม่ใช่ใช่จิ้งจกตัวนี้ไม่ได้เป็นอธิบดีนะฮะแต่มันก็มันมันก็เลยไม่เปลี่ยนสีครับ เพราะมันสีอะไรมันก็สีเดิมฮะสีน้ำตาลหรือสีแดงมันก็เลยสีเดิมครับมันไม่เปลี่ยนสีตามผนังบ้านแต่อย่างใด <laughs> ไปดูกันได้จังหวัดอะไรครับเนี่ย นครศรีธรรมราชครับเจ้าของบ้านอายุสามสิบเก้าจิ้งจกมาอยู่ได้สองวัน แม่เจ้าของบ้านอายุเจ็ดสิบหกเอาเข้าไป <laughs> มีสายมาคุยกันยังไม่ได้ส่งความคิดถึงเลย คุยสักดิกก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิมมี่ครับ
คุณอุ้ยเธอนะคุณอุ้ย
ครับ ก็ ประเด็นแรกเรื่องน้ำท่วมนะฮะ
ครับ
คือก็ไม่ค่อยวิตกกังวลนะเพราะว่าตัวเองก็ผ่านมาแล้วนะครับปีที่แล้ว
<laughs> ทำไมฮะเอาแล้วคาบคาบเก่าล้างหมดยังครับ
โอ้ยังครับยังครับรอยรั้วรอยอะไรยังไม่ได้ล้างเลยครับ
อ๋อเก็บเก็บไว้เป็นที่ระลึกฮะ
ครับทำแต่ในบ้านให้อยู่ได้ก่อนครับ
อ่ะแล้วคุณอุ้ยคิดว่ายังไงติดตามแล้วมันมันจะมาถึงนนทบุรีไหม
ผมว่า ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยอยุธยาก็มาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
มันมันเป็นรู้สึกจะเป็นเขาบอกเพราะว่าเขื่อนมันยังมีความจุที่รับได้อยู่จะเป็นฝนตกปลายน้ำมากกว่ากลางน้ำ
ครับ
นะฮะเพราะงั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ
อือฮึ
เหตุการณ์ทาง ข้างหน้าครับซึ่งกรมอุตุก็ไม่ไม่สามารถ
ครับ
จะ พยากรณ์ได้หรอกนะครับ
อือฮึอ่ะแล้วดูดูข่าวของช่องอื่นแล้วรู้สึกเอ้ยไม่ให้ดูข่าวของจังหวัดอื่นที่เขาท่วมมาแล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็อย่างของสุโขทัยใช่ไหมครับ
ครับ
ของสุโขทัยเนี่ย ผมก็บอกว่าเขาท่วมของเขาทุกปีอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
แต่ทำไมถึงไม่มีการแก้ปัญหา
อ่าฮะ
สุโขทัยนี่ท่วมมาทุกปีผมเห็นนะฮะ
ครับเขาบอกว่าไม่มีเขื่อน กัก ยมบนยมล่างกับกังเสือเต้นไม่มีก็เลยท่วมเข้ามาอย่างนี้
ก็ก็มีส่วนนะครับเพราะเพราะผมก็เคยอยู่แถวๆนั้นอยู่
ครับ อ่าฮะ
อ่า คือคืออย่างน้ำน่านนี่ก็มีเขื่อนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างน้ำยมเนี่ย
อือฮึ
มันมันมันเป็นการระบบจัดการน้ำที่ช้ามากๆเลยครับ
อืม
มัวแต่ไปทำอะไรกันอยู่รัฐบาล
<laughs> แล้วแล้วแล้วตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วเห็นรัฐบาลรับมือนี่แล้วรู้สึกยังไงฮะโอเคไหม
ผมผมไม่เชื่อถือเลย
ไม่เชื่อถือ
ผมบอกว่าเออ เอออย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปก่อนเนี่ยเออโอเคผมผมผมก็เห็นเห็นด้วยว่าเขาไปก่อนจริงๆแล้วรัฐบาลมาอะไรมาขอโทษมาอะไรอ่ะ
เขาไปก่อนจริงๆครับ เออคุณปลอดประสบอ่ะ ต้องขอโทษทำไมงงนะ
เออ ก็ก็สุโขทัยก็ท่วมทุกปีอยู่แล้วฮะ ประชาชนเขาก็เขาก็ทราบอยู่แล้วว่ามันมันเป็นอย่างนี้มาตลอด
<laughs> ครับ
อ่ะ เพราะงั้นเนี่ยการแก้ไขจัดการน้ำเนี่ย ปีกว่าแล้วทำไมไม่ทำ
อืม
ทำไปถึงไหนแล้วถ้าน้ำมามากหรือเท่ากับเดิมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็รับชะตากรรมได้น้ำท่วม
ครับ
นะฮะเพราะมันไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปถึงไหนเลย
อืมยังรู้สึกอย่างนั้นนะอ่าแล้วเรื่อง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 ภาคใต้ฮะ
ภาคใต้เนี่ย
ครับ
ผมผมก็ยังไม่เชื่อนะว่ามันจะแก้ปัญหาได้
อือฮึ แล้วคิดว่าเขาเบื่อจริงไหมตามข่าวที่ออกมาเนี่ยฮะเชื่อไหมข่าวนี้
ผมผมไม่เชื่อนะ
ครับ
ผมไม่เชื่อว่าว่าเอ่ออยู่อยู่อยู่อ่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยจะมาบังคับใช้กฎหมายอย่างคนที่กระทำความผิดเนี่ยมาบังคับใช้กฎหมายอย่างเอ่อเต็มที่
<laughs> อ่า
เอ่อคนที่ไม่ผิดเอ่อมีเจตนาหลงผิดให้เข้าอบรม เอ๊ะ
ครับ
ก็แต่ก่อนคุณก็เรียกร้องแก้กฎหมาย
อือฮึ
แก้ให้พวกพวกคุณอยู่อะ
ครับ
แล้วอยู่ดีคุณก็จะมาบังคับใช้กฎหมาย
อือฮึ
แล้วก็มายกโทษให้คนที่หลงผิด
ครับ
คือกฎหมายเนี่ยมันมีไว้สำหรับลงโทษสำหรับคนที่กระทำความผิดใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ย นอกเรื่องนิดนึงนะครับ
ครับ
ถูกต้องหรือไม่ ก็ไม่ถูกต้องเสมอไปครับ
อือฮึ
อยู่ที่กระบวนการการป้อนของพนักงานสืบสวนตำรวจอัยการมาถึงศาล
ครับ
เพราะงั้นการพิพากษาของศาลก็ไม่ใช่ว่าถูกต้องทุกอย่าง
อือฮึ
เพราะงั้นเนี่ยอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยก็ พูดเหมือนทำนองว่าใช้ดุลพินิจของตัวเองอะมาตัดสินแทนอะว่าใครจะผิดใครจะถูก
ครับ อือฮึ
งั้นไม่ผมผมไม่เชื่อหรอกเพราะว่ามันมันเอ่อทำอย่างนี้มาบ่อยแล้ว
แล้วคุณอุ้ยคิดว่าควรเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงไหมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ผมว่าถ้าความเห็นของผมนะฮะ
ครับ
ถ้าผู้ว่าปัจจุบันเนี่ยซึ่งมาจากมหาดไทยโดยตรงเนี่ย
อ่าฮะ
แก้ไขไม่ได้ก็เลือกไปเลยครับ
อ๋อก็น่าลองดูนะ
น่าลองดูครับผมเป็นการ
อ่าครับผมโอเคครับขอบพระคุณฮะคุณอุ้ยจากนนทบุรี
ครับสวัสดีครับคุณจิมมี่ครับ
เดี๋ยวขอส่งความคิดถึงคุณผู้ชมหน่อยฮะ นนทบุรีก็มีเจ๊ไก่นนทบุรีนะครับคุณสุภัตตาบางบัวทองคุณสมพรนนทบุรีคุณธเนศนนทบุรี คุณสันนนทบุรี คุณเพ็ญจันทร์นนทบุรีนะฮะ คุณนนท์นนทบุรีคุณเทพนนทบุรีนะครับ มาสมุทรปราการมั่งคุณอ้วนสมุทรปราการนะฮะคุณลีสมุทรปราการคุณประสานสมุทรปราการ คุณติงลี่สมุทรปราการคุณธัญรัตน์ สมุทรปราการนะครับ นครสวรรค์น้ำท่วมหรือยังฮะคุณวิเชียรนครสวรรค์คุณอำนาจนครสวรรค์คุณไพโรจน์นครสวรรค์นะฮะ คุณสุรเดชลพบุรี คุณหมูบินลพบุรี คุณรัฐลพบุรีคุณแมนลพบุรีคุณออฟลพบุรีก็คิดถึงทุกท่านนะฮะ แต่ละท่านก็เคยโทรมาแล้วครับบางคนก็ห้าหกครั้งบางคนก็ครั้งสองครั้งแล้วก็หายไป ก็ยังติดตามรายการอยู่บางคนก็บอกว่าไม่ได้ดูแล้วเคเบิลถูกตัด เมียตัดงบ <laughs> ดูข่าวนี้ฮะนี่พันเอกปราโมทเผย บี อาร์ เอ็น ถึงจุดเบื่อพร้อมร่วมมือรัฐยุติรุนแรง ไอ้ประเด็นมาจากตรงนี้แหละครับ อันนี้มาจากข่าวสดออนไลน์บอกพันเอกปราโมทพรหมอินทร์รองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะฮะ เขาก็ให้สัมภาษณ์รายการชื่ออะไรครับเนี่ยเช้าข่าวเจาะโทรทัศน์ดาวเทียมช่องไหนไม่รู้ก็ไม่ได้บอกครับ เขาบอกว่ากลุ่ม บี อาร์ เอ็น ที่เป็นผู้ก่อความไม่สงบในภาคใต้เนี่ยจำนวนเก้าสิบสามคน นะฮะบอกว่าได้ไปเจรจาแล้วจากการเจรจาเมื่อวานถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งทั้งเก้าสิบสามคนรู้สึกเบื่อหน่ายกับการใช้ความรุนแรงเนื่องจากเล็งเห็นว่าไม่เกิดประโยชน์และส่งผลกระทบกับประชาชนนี่ บี อาร์ เอ็น นะฮะ และพร้อมยุติการใช้อาวุธ อีกทั้งคนกลุ่มนี้ได้เห็นช่องทางรัฐบาลเคยประกาศไว้ว่าต้องการสร้างความสงบในพื้นที่และมีการเจรจาซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงมีกองกำลังแนวร่วมจำนวนมาก เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามการประกาศจุดยืนถือเป็นนิมิตหมายอันดีจะนำไปสู่ความสันติ นอกจากนี้หากความสงบเกิดขึ้นในพื้นที่หลายกลุ่มดำเนินการตามบุคคลทั้งเก้าสิบสามคนรัฐบาลอาจมีการประกาศยกเลิกใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายจริงหรือไม่จริงครับคุณผู้ชมฮะคือ คือรองโฆษกกอรมนภาคสี่เนี่ยเขาก็เขาไปเจรจาแล้วเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณผู้ชม ก็คือตรงนี้เชื่อแต่หมายถึงว่าทั้งหมดน่ะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่เฉพาะ เอ่อ บี อาร์ เอ็น อันเดียวแล้วฮะอันอื่นน่ะเขาเบื่อด้วยเปล่า อย่าลืมว่ามันมีหลายกลุ่มนะ เช่น อาร์ เค เค อย่างเงี้ยฮะ อ่ามีอะไรอีกเนี่ย ลือตูบันนี่ใช่ไหม <laughs> บี ไอ พี พี ก็มีฮะ บี อาร์ เอ็น นี่มี บี อาร์ เอ็น เก่า บี อาร์ เอ็น ใหม่ด้วยนะฮะ เออไม่รู้อะไรเก่านะครับเสื้อเก่ากางเกงเก่าเราไม่รู้ ปืนเก่าอะไรเงี้ยกลุ่มเก่ามีพูโลอย่างเงี้ยเออ เบื่อทุกกลุ่มเลยหรือเปล่า